တော့ဘကဲဟာလဝတီကကောမီကနေပကဘော်သတီဘာလို့နော်ပုံမြင်စီတပိုဘထော်တော့ပုံမြင်စီတွေပြကပကကချက်မေတာတော့ဒီကမရရှိတမှုခရကမနကော်လာဝါကအဲမီလံမြုပ်ကလေးတတိယမနနော်အဟဲဟာလဝတီကလည်းယူကောမနအဟဲလီလာဒယ်လာဘတ်တဲလအဟဲတပကိရာမနတပကိရာဝါယူကောပိုရပါတနေ့ဆီယံဝဲမွတ်စီမနဝဲမွတ်စီလားတနော့ဘတ်တဲလတနေ့ဝဲဘူလာခဲလာဘူလာခဲလာလွနယူ ตกมาดเด้อมโนพวอยู่นี่ยก็พูดดอดูเหรอไม่ใช่นกินเลว่ามาดเดอนี้ตวกาทมว่าควเมือมนตดเว่ามือเราว่าตจะบีบยาไมีก็ตบาากมาจนจะวจะนัจะว่าว่ากลิกเกยไปกเดวันลทุลงหรอวันลเทลาขรอวันมาเดอีมนะอวนนี้เรียรามวนอเก็บูล้างละการัลเลือวที่เมีกัอวันนี้การหาพื่อนมาทีกเรมีกันี่แต่ละปกบบ้าอุตส่าหน အကဲနေဝင်လာပေကောပြတ်ဟိုတယ်နဲ့လည်းမတ်မတ်လည်းဘုတ်တပ်ဖြစ်อยู่ကောနဲ့အဥတစီရပပပါနဲ့အဥတတုမနအိုမာတော်မီမာတော်သားလည်းနဲ့အိုမေမူရလာဒါကလူးကလော်ရန်နာတော့ဘာခါရှိမေရတိုက်ကောတော်တုမနမေမူရလာဒါမတ်ဒရတားကဒေကေအိုစီဒီသောအမေမူရလာချေတိလာဒါကဒေကေအဥတတုမနအခုနကအော်လောချယ်ကောနိနောဘောမီသီရဘောဘာထော်လာမနခုန်ပက်လေတာမူရီးအရှိမန အဝ um ေးတ um so ော့လဲလေလဲကလည်းဘာဝါရခိုင်တာမူရဲရှိဗာနေရတော့ပြချောတော့ပူတော်ဝင်တော့ကိုတို့ကခင်နိဘလဟမနာအဝနေဒါမူရဲရှိတဲ့ခေါညတဲ့ကိုတို့နဲ့လေအီလာသာတဲလာသာလဲတခိတကလောအိုလမနာတဲတခိတကလမျိုးတော့အတီလာသာတဲလာသာခိုင်နိဂလေချလောလကော်ပြအဝဒီဘတ်စကတ်ကနေဝဲချိုးဝဒရိုင်ဗာရကနေအမှုသီက

စစ်ကတော့ဒူရီယာဒူရာဖိုရန်တရပေါကော်ရီဂက်တက်ရာဘယ်မနာဟိုကေတညာလားဘာစီယာရှိမှာဟိုရှင်နားမှာရှိမှာရှင်နား

နနမအကကနဝိမနနမကေ <lok> ာဘုရမသိရတော့ဘုကိုသိရသကာလေတောသကာလေတောခိုစမကွာငါတို့ပြုတ်လို့ကျွာလာကြောက်လျှောက်ပဲအတကိနေကဲတာဒီမနအဘနဲ့ကာချနေအမှုမရီအမှုလိုတဲ့ဝါတော့ကာဖူသီပြာနေတယ်လေပတ်တမဘတူလာကြချနေအမှုနဲ့တော်လာငါတော်လာတယ်မနအဘနဲ့ 我 بلی 拉 چیک 卡過來了 in 裡面我呢過來 in 哪對啊的民我呢的民我呢我 بلی 拉 چیک 卡的我我檢查都在那個拖車在那拖機了機了去了不不拖了沒不哪的我 بلی 我檢查的到了點們我呢夢呢我呢的論幹們呢他幫弄那個 Naked Driver 介 OK YBS Driver 露的他呢的 Bus 開的跑不呢我呢那個 Bus 塞偉的我的都都們呢 le nak allah le nak cakap apa le dah nak hal walk nak cuka asir piau nol le nak hune wane meter lima meter plan ni wane tapi mu apa ni awak bawa di kui mana tapi mu apa ni awak bawa suwe mana aku ni le sir kuah aku de dapat dapat wane terlu wane masuk apa tapi mu rumah wane ni mene mungkin ada le mene mula nanti terlu walau mana mula တကယ်ပတ်တက်ပြရတာကမလောပေါ်ပြတာတက်ပြရတာဟာကိဝေါ်ဒေါ်ကနေအဝဲကနေလည်းလာကြည့်လာမနအဝဲကနေဝေါ်ဒေါ်ကဘူစစ်ကနေပတ်တာပိုဒီဖို့30ပတ်ပါဘူးနော်ဟုတ်နည်းတလေမမုန်တယ်လောကကမီဝကနေတလုံးမှုမလာဘူးလာမနဧတအမှုခိုင်နေအဝဲကနေလတ်လီလာမန วันนี้นอแค่แลลต่วันนี้อลีเจนจ้าบาเนีจ้าบาเดแวยเยมาเรียชิมาน้ตมนลลีก็ป้นดปดีกวมนวันนี้ฮียตามมูหลไปสิก่อนนี่อยากคุยตาหลังไปสิก่อนไปแต่ก็เก็บดีแล้วบอกว่าแตปพ๊ดสิ่งพากว่ากูแล้วแต่พูดดีนันมานอัลลอลมีออฮ์มีเงินเดียดดวิดวมนะอมีแค่บุญหุ่ละมั้งวันนี้เฮียดูเนี้ยี่ดูเนียโอเคแค่่เนไปเลยล้วันนี้ขอ่า ก็ล้วากดตีมาล้วคนก็่าก็แล้วว่าอาตามเฮลิกัคนีู่กกว่กับเเว้ยเราเชือนตุลมานี่มเนาะวันนี้ก็แล้วาได้คดูนึกึงได้อดโดต็มเนาะอเนี่กว่าเยยดเลยหาบีเฮ้ยี่รแล้วนะบอสบอ อัคราก็โบกได้ปัสสานน่ะกูไปอยู่ตรงๆสุดท้ายนะมีราคาอีกตัวมึงก้อยเรียกเรียกมีมอสนะพี่เฮ้ยเฮ้ยหมูเราเราได้ไปแก๋วัวเราเนี่ยไร้ไทยแลนด์ล้นแต่ไดปัสซา ฝรั่งเมารล้วลวนะครับตอนนี้อยู่ที่สาหาโนออกมาก่อนเอามาก่อนเอามาก่อนอย่าไปพาคนเมาไปคุณ้กยโทรหาอ้นี่เลยโทรหาเมืองเออโทรเลยโทรหาเมืองเลยอันี่มันพักโรงแรมไหนเนี่ย ยุล้เเฮ้ยเฮ้ยโอเคโอเคยุลเไม่ไดเขาเสียเปรียบเสียเปรียปลปคุณเมาปไปก่อนคุณกล้ปอยก่อนเเดี๋ยวให้เมืองมาโอเคขายเลยขายไปดูายเลขานารยเลยนมันวายมันวายนะมันวนายนะจะไปทุกคนนี่นะพีไทยแลนด์นะอ้นี่เลยขายด้เลย ถ่ายเลยนี่ทุกคนเดี๋ยวร้อนหมดเลยเนี่ยเฮ้ยอันนี้ก็น่ารักพี่สาวมืนกันโอเคนี่ร้อนตโอเคตู้กถ่ายเลยถ่ายไว้พีัทลีเะหาไนเน่โอเคนนทำรถตี่ไทยแลนด์แมนไทยแลนด์มวยไทยรวยไทย ใช่แล้วโอเค้มวยไทยไปดูโก้ามโอดูเมาส์อใครรู้จักโรงแรมมันบ้างเนี่ยไปมันไม่มีโรงแรมแนไอไปเดือดเอาอันนี้เดียวไม่งั้นก็ให้มันรอเอาเอามันไปตำรวจกำลังมาเอตำรวจนะไอ้ไอ้ยืดขวดเดียวไป ยืดออนยืดกรไบอนนั้นมาณิบเอี่ยเลยไม่ได้ยรหไม่เดียวม่ไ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 ม่เมันทุกขดเลยทกดเลยนะครับคุณอธิก่อนที่ผมจะต่อยมันเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยไม่เบียร์น้าหยุดสต๊อปไม่เบียร์รู้น้หดดูไม่พร้อมแพมโตนิค้ำน้ำเดี๋ยวเดี๋ยวเดรอตำรวจมาแล้วมันอาชีไม่อยู่ค่ะตอนนี้มันทุกหมดเลยอะดูสต๊อปหย่าสต๊อปหย่าสต๊อป This Thailand น้าสต๊อปมาทันที no problem ไปยูม่เราะแอมเพราะว่าโอยูเม่ติ้งบรททำ no no problem belly bag หไปเลยตอนตอนนี้มันทุบคงทุบขวดเนี่ยโยโย่ stop บริททำเนาบริทำนา o โอเค no okay no okay วาย no okay ย่า d o n ไอ้ no o k a เซมย่ I no problem

โนมึงีมายียูนี่บ่ออกนี่ยอิมยเลไในไซไปงฮมวยไทยเอ้ออิมวยไทยีเลยไปขายของจ้าพนักงานไปทำงานนะคะสุดท้ายครับนี่แหละครับจุดจบคนเมาครับกินเล้าให้มีสติครับ I went in the show money that kind a man you know so we love a man you know me that is available a million who not issue me your money I work we all နမေဟာလာပတလုံးတခိုက်တခိုက်နေမနော်အဝယ်နေတလို့မလာဒီပေါမနော်နမသာဒီနေတွေဖြစ်ရမနော်အဝယ်နေနမသိရလဲနော်ဘီယာသေလို့နဲ့နဘူးရလဲနဲ့ကြည်အော်တဲ့ကြောင့်ကြောင့်အခါနေတကကနေအေးဆေးဆူလို့မနော်နမသိရလဲနော်နမမူလလဲနော်ဟမ်နဟာကြည့်ဗူဒာဒီလည်းငါဘွေဘွာဒီနေကြည်အော်တဲ့ကြောင့်အေးဆေးဆူနေလို့မနော်အိုကေကတည်းလားအဝယ်နေကခိုင်းနေဝေါ်လာခိုင်းနေအဝယ်မကောမကဲစိကော်လာပညတော်တို့အခုမင်းတက်ပြရမနော် အခုနေ့ရေရရှိတဲ့မူတည်နေတဲ့ဟဲမပြဟဲဒီနဲ့ပြတော့ဘုရဘဝကျဘွေးလုံးမနော်အခုနေ့ကွာကော်တော့မိကိတူတလဲဟိဟိပါရစေအဲ့လိုမနော်တာဟကွေးဗာမြောတဲ့လကမန့်ပေါ်နေကွေးဖာသေးမနော်စီလ်ဘာတော့ဘုရဘဝမှာပဒရာတမှာကော်ဒီကော်န်တယ်မနော်လဲကွာကော်လေးတော့မိဟိဟိပါရတဲ့ဖတ်မနော်အခုနေ့ search လုပ်တယ်လို့မပြောမက်လဲနေစေညဲပေါ်လားပေါ်တော့ရှောက်လေးတာကတာပါ အဲ့နော်ပီမတ်မင်းလန်နဲ့ခဲလင်းကကယ်လို့တော့တော့တို့သဒမုံးနစ်သာလိုတက်ဖကလလောပရာနေချစ်ချစ်မကလေးတွေသာတော့ပြန်တော့ဘဘိုက်ခေါ်လေကေ